ดีใจมากๆค่ะที่ได้ร่วมกับโปรเจกต์นี้ เพราะว่ามุกรู้สึกว่าโปรเจกต์นี้เป็นโปรเจกต์ที่ยากมาก แล้วก็ท้าทายความสามารถในหลายๆอย่างมาก ไม่ว่าจะเป็นการแสดงหรือว่าอะไรก็ตาม แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นมุกก็รู้สึกว่าทีมงานทุกๆคนนักแสดงร่วมทุกๆคนคือแบบดีมากๆ แล้วก็ทำให้เราแบบได้เรียนรู้อะไรหลายๆอย่างกับโปรเจกต์นี้มากๆค่ะ ก็เลยรู้สึกดีใจแล้วพยายามทำโปรเจกต์นี้ออกมาให้ดีที่สุดสำหรับตัวมุกเองที่จะทำได้มากที่สุดค่ะ
คำถามคืออะไรนะ
มาร่วมงานช่องวันครั้งแรก
ตอบยาว อ๋อ ใช่ใช่
มุกออกงานมา
ใช่ใช่ผมลืมเนื้อไปแล้วก็เป็นการเริ่มต้นใหม่แล้วครับบ้านหลังใหม่เหมือนกับเข้าวงการใหม่อีกรอบหนึ่งเลยวิธีการทำงานก็ค่อนข้างที่แตกต่างที่นี่ก็จะค่อนข้างที่เปิดกว้างในเรื่องของอิสระทางความคิด แล้วก็พอได้ทำงานร่วมความโชคดีคือผมมากับมุก ที่มีอย่างที่พี่หวอบอกมีเพื่อนมาด้วยก็สบายใจกว่าเลยครับแล้วพอได้ทำ